ครับ เมื่อเราตอกไข่เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเทลงใน ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับก็ ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับ Aod YBH อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ ผมก็จะมาทำนะครับ เมนูอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ นั่นคืออะไรเอ่ยก็คือ ไข่ดาวนะครับ ไข่ดาวน้ำนะครับ เราดูนะครับว่าไข่ดาวน้ำของเรานั้นนะครับเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดู อุปกรณ์และก็ วัตถุดิบนะครับ ที่เราจะใช้ทำนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับก็จะมี ไข่ดาวนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสาธิตทำนะครับ ก็มีสองฟองนะครับ ครับสองก็คือน้ำเปล่านะครับ นะครับ สามครับก็จะมีถ้วยนะครับ เซรามิกนะครับสองใบนะครับ เพื่อใส่ไข่สองฟองนะครับ แล้วก็จะมีครับ หม้อนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมวิธีทำเลยนะครับ ว่าผม จะทำไข่ดาวลอยน้ำยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามเลยนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาเติมน้ำนะครับ ในถ้วย ที่เราเตรียมไว้นะครับ ประมาณ ครึ่งถ้วยนะครับผม ก็เติมลงไปนะครับ น้ำก็น้ำอุณหภูมิปกตินะครับ อย่าอย่าใส่น้ำเย็นนะครับ ก็ กะประมาณน้ำให้ ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ ให้มันล้นไข่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับ ประโยชน์ของไข่ดาวน้ำของเรานะครับ ก็คือสามารถที่จะ ทำไข่ดาวได้หลายๆฟองในทีเดียวกันนะครับ อย่างหม้อนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า ฟองด้วยกันนะครับผม อันนี้ผมขอทำตัวอย่างนะครับ ประมาณสองฟองก่อนนะครับ <laughs> เนื่องจากหา ถ้วยได้แค่สองใบเองนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมวิธีทำ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ครับเราก็ทำการครับ ตอกไข่ของเรานะครับ ครับ เมื่อเราตอกไข่เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเทลงใน ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับก็ตอกไข่อีกฟองหนึ่งเลยนะครับ ฟองที่สองนะครับ แล้วก็เทลงในถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มาตั้งน้ำ ในหม้อนึ่งนะครับ ให้มันเดือดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยใส่ไข่ ลงไปนะครับ ก็ตั้งเวลาไว้ประมาณเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็รอ ถึงเวลานะครับ แล้วก็จะได้นำไข่ออกมานะครับ ช่วงนี้เราก็รอ ให้ไข่ ครบเวลานะครับ ครับตอนนี้ก็ครบเวลาของเรานะครับเจ็ดนาทีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการปิดแก๊สก่อนนะครับ ทำการปิดแก๊สก่อนนะครับ โอ้ครับ ดูหน้าตาของไข่ดาวน้ำของเรานะครับโอ้โหช่างจะสวยครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะได้ทำการ แกะนะครับไม่ใช่แกะนะครับเอา ไข่ดาวน้ำของเรามาใส่จานนะครับเพื่อที่จะดูความสวยงามและความน่า รับประทานของเรานะครับ เราหยิบโอ้โหร้อนมากเลยนะครับเดี๋ยวนะครับ ต้องรอสักพักรอให้มันเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยจับออกมานะครับ ครับตอนนี้เราก็จะนำไข่ดาวนะครับน้ำของเรา ออกเพื่อที่จะใส่จานนะครับผม อื่นเราก็มาทำการ รินน้ำออกนะครับ รินน้ำออกให้หมดนะครับ ครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ช้อนของเรานะครับ นะครับ ค่อยๆนะครับ ตักไข่ออกมานะครับโดยที่เราค่อยๆตักไข่ให้ลึกๆเลยนะครับ เพื่อที่ จะได้ เอาไข่ออกง่ายๆโดยที่ไม่ติดตรงก้นของ ถ้วยนะครับ ถ้ามีใครมีทัพพี ยางก็ใส่นะครับอ่านี่ครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของไข่น้ำเราครับ อือหือก็จะดูสวยงาม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราออก อีกถ้วยหนึ่งนะครับผม นี่ก็ รินน้ำออกเหมือนกันนะครับโอ้ ยังร้อนอยู่นะครับผม อ่านะครับ ตรงนี้ไข่ค่อย ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนำไข่ออกมานะครับผม ก็คืออย่างที่บอกนะครับเนาะ พยายามล้วงไข่ให้ถึงตัวก้น ก้นถ้วยนะครับ อ่าเราก็ได้ลูกแล้วนะครับนะฮะ หน้าตาสวยไหมครับผม สำหรับไข่น้ำของเรานะครับ ไข่ ดาวเพื่อสุขภาพนะครับไข่ดาวไร้น้ำมันนะครับ สำหรับคนที่ มี ไขมันในเส้นเลือดสูงนะครับผมแนะนำให้ ใช้ไข่ดาวแบบนี้นะครับผม ครับก่อนที่ผมจะจบคลิปไข่ดาวน้ำนี้นะครับก็ ขอฝากนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ของช่อง Aod YBH ด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณครับแล้วก็ จบท้ายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ